อบไหมคะ
มันอบค่ะแต่ว่าเค้กตัวเนี้ยค่ะจะเป็นแบบบางๆเบาๆอบ15 นาทีก็สุกแล้วค่ะ
ค่ะ เบาๆดังนั้นนะคะ ใครที่มีเตาอบที่บ้านนะคะแนะนำเลยสูตรนี้
ใช่ทำไม่ยากเลยค่ะนิดเดียวเลยเป็น
โอ้ ง่ายมาก
เบา
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเป็นคำๆทานง่ายเหมาะกับแบบงานเลี้ยงปาร์ตี้มันจะเป็น
ๆเก๋ ใช่ค่ะ
คือลองนึกภาพดูบางทีเราเป็นเค้กแล้วพอมันตัดแหวกไปแล้วอะที่เหลือใครกินใช่ไหมเสียดายของอันนี้หนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่งคำไปเลยง่ายๆเออ
อืม ใช่ แล้วก็ได้หลายรสด้วยนะคะทำได้หลายรสได้เลย
นี่ตอนนี้ดูสิคะ
ใช่ตอนนี้จะเป็นคนเบาๆอะค่ะเป็นตะล่อมเขา
อ๋อ
ให้พอเข้ากันค่ะให้เขาเข้ากัน จะเห็นตอนแรกว่าเป็นไข่ขาวที่เป็นเมอแรงอะค่ะเป็นสีขาวๆกับส่วนแรกที่ผสมเอาไว้ที่เป็นสีเหลืองๆอะค่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นเหลืองนวลแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคนให้เขาเข้ากัน
เชฟจาดีมีแบบทำสอนใน YouTube ในเฟซอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีใน YouTube ด้วยค่ะ
ไป subscribe กันได้ใช้ชื่อว่า
ค่ะจะมีเป็นรายการนะคะมี I am จาดีค่ะแล้วก็มีเชฟ
ค่ะ
PD by เชฟ D Design by เลอแปงค่ะ
เดี๋ยวลอง search ดูก็ได้นะคะใน
ได้
Facebook ก็มี ก็ใช้ Little Sweet เลย
ใช่ค่ะในนั้นเลยค่ะหรือว่าเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์จาดีเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะอันนี้ง่าย
หาง่ายสุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้สะดวกเนอะอยากจะทำอะไรอยากจะเรียนอะไรเนี่ย search YouTube มีหมดเลย
ใช่มีทุกอย่างเลยนะคะในนั้น
เออ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็สามารถเรียนรู้กันได้ทำได้แต่กินได้กว่านะอีกเรื่อง
เดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปหน้าร้าน
ก็ต้องฝึกนิดนึง
ใช่ถูกไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกไงใช้อาศัยประสบการณ์และการฝึกฝนนะคะ
ตอนนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วเป็นชามแก้วจะดีตรงที่ว่าจะเห็นด้านข้างด้วยค่ะว่าแบบว่าเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
จะเทส่วนผสมให้ได้แล้วค่ะลงในพิมพ์เลยแต่ว่าพิมพ์ของจาดีวันนี้จะมีสูตรไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เป็นกระดาษไขค่ะแล้วก็เป็น spray oil พ่นเอาไว้หรือว่าจะทาเนยก็ได้จะได้เก็บพิมพ์เอาง่ายๆค่ะ
ค่ะ ลงเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานให้กล้องก่อนลูก
นี
ตอนเทล่งก็แค่แบบว่าขยับมือนิดนึงค่ะ
อ๋อมันจะได้แบบว่า
ส่วนผสมจะได้เข้ากันค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกันสวยงามด้วย
ถ้าลงที่เดียวเลยอะค่ะเนื้อเค้กก็จะเป็น
อ๋อแล้วมันก็จะไม่เบาฟู
น่ารักมาก
น่ารักอะเด็กไม่น่ารัก
ใช่ไหม
เป็นแบบเหมือนว่าของลงที่เดียวกันไปกระแทกที่ส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้นี่ก็
ค่ะ
พารากอนก็ต้องเป็นซุ้มแนว
คือจะเป็นเทคนิคนิดนึง
เห็นไหม
นี้ป่ะ
นิดๆหน่อยๆค่ะ
อะไรที่มันลงไปก่อนอ่ะใต้สุดมันก็อาจจะเจ็บหนักนิดนึงมันจะไม่ฟู
ใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหมคะอ๋อ นี่
เรียบร้อยแล้วตอนนี้จะมีฟองอากาศอยู่นิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะกำจัดมันยังไงเอ่ย
พยายามปล่อยเข้าไปเบาๆ
ค่ะ
ปึ๊ แล้วก็พออากาศเขาก็จะหายไปค่ะ จะนำเค้กเนี่ยค่ะที่ได้เข้าเตาอบค่ะ เป็นอุณหภูมิ 175 องศาไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ
175 ไฟบนและไฟล่างเป็นเวลา
15 นาทีค่ะก็ลองเช็คสุกได้ค่ะ
15 นาที
ถ้าเป็น butter cake เราจะใช้เป็นไม้เสียบเสียบลงไป
ค่ะจิ้มไปดู
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเนื้อเค้กเขาจะเบากว่า butter cake เยอะมาก ใช้เป็นนิ้วธรรมดาเลยค่ะ จิ้มลงไปดู แล้วก็ดูว่าเขายุบหรือว่าเขาแบบสปริงขึ้นมา
อ๋อ คือถ้าเกิดสปริงลุกขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้แล้ว แต่ถ้ายุบลงไปรออีกนิดนึง
อีกนิดนึงอาจจะขึ้นเป็น 17 นาที 16 นาทีค่ะ